สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันมาอยู่ที่GENESENN นะคะจะพามาทำความรู้จักกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการตรวจวิเคราะห์วินิจฉัยโรคที่มีความอัจฉริยะมากๆเลยโดยการใช้ AI ในการประเมินโรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะคะเส้นเลือดสมองตีบนะคะและโรคอื่นๆค่ะรวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการรักษาโรคแบบไม่ต้องผ่าตัดจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ เล่าถึงบทบาทแล้วก็เป้าหมายของGENESENNหน่อยค่ะว่ามีภารกิจยังไงบ้างคะ
คือภารกิจของเราเราจะเป็น concept เรียกว่า medical tourism นะฮะก็คือ medical wellness tourism หมายถึงว่า เราจะเน้นการดูแลสุขภาพเชิงรุกเชิงป้องกันมากกว่าที่จะมารักษา
ค่ะ
ซึ่งตัวเองเนี่ย มีประสบการณ์เรื่องการผ่าตัดหัวใจบายพาสมา 30 กว่าปีนะฮะตอนนั้นเราไปอยู่ที่ปลายน้ำก็คือเป็นเยอะแล้วแล้วเรามารักษาแต่ว่าปัจจุบันนี้ผมมองว่าเราจะต้องดูแลเน้นสุขภาพเพื่อให้
อืม
คนที่เรารัก ไม่ไปถึงจุดนั้นนะเพราะจุดนั้นก็คืออะไรการผ่าตัดเกิดสโตรกโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตาย สมองขาดเลือดหัวใจขาดเลือดนะเราต้องการให้คนที่เรารักไม่ไปอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ตอนนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามหรือว่ายังไม่ได้ใส่ใจอย่างเช่นโรคหลอดเลือดเสื่อมนะคะคุณหมอซึ่งเป็นสาเหตุที่คุณหมอบอกเลยมีหลายโรคไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเบาหวานอัลไซเมอร์และก็สโตรกนะคะแล้วก็ตอนนี้มีเทคโนโลยีหนึ่งที่ชื่อว่า AirDoc เทคโนโลยีนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ครับก็ พื้นฐานก็คือว่าโรคหลอดเลือดเสื่อมเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดทั้งร่างกายอยู่ที่ว่าจะไปเกิดกับอวัยวะไหนอย่างเช่นสมองหัวใจ
ค่ะ
ไตหรือว่าแม้ทั้งตามแขนตามขาก็เกิดโรคหลอด เลือดเสื่อมได้เป็นหลอดเลือดแดงเสื่อมตอนนี้มันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งซึ่งเป็นการถ่ายรูปจอประสาทตานะครับซึ่งจอประสาทตาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็มีคำพูดว่า ตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ตาเป็นหน้าต่างของสุขภาพเนื่องจากว่า ข้อมูลที่เราได้จากจอประสาทตา เห็นอะไรบ้างเราเห็นหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำเห็นเส้นประสาทเห็นจอประสาทตา เห็นข้อมูลมากมายซึ่งข้อมูลพวกนี้เราสามารถใช้ AI ในการวิเคราะห์โรคต่างๆโดยเฉพาะ โรคหลอดเลือดเสื่อม หลอดเลือดแข็งตัวแม้กระทั่งสามารถวิเคราะห์เรื่องของอัลไซเมอร์พยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะเกิดอัลไซเมอร์ในอนาคตไหม ครับ
วิเคราะห์จากจอประสาทตาใช้เวลานานไหมคะคุณหมอคะในการ
ใช่ครับ การถ่ายรูปจอประสาทตาเนี่ยใช้เวลาประมาณ1นาทีแล้วก็วิเคราะห์ด้วย AI อีกประมาณ 2-3 นาทีก็สามารถที่จะ ประเมินความเสี่ยงของโรคกลุ่ม9โรคต่างๆออกมาได้เป็น report ออกมาซึ่งสามารถที่จะ เอาไปวิเคราะห์ว่าเรามีความเสี่ยงต่อโรคเหล่านี้ซึ่งทั้งโรคเหล่านี้บางครั้งเนี่ย ยังอาจจะไม่เกิดอย่างเช่นโรคเบาหวานเราก็สามารถวิเคราะห์ว่าคุณเริ่มมีเบาหวานขึ้นตาแล้วทั้งที่คุณอาจจะยังไม่เป็นเบาหวานเพราะว่าอย่าลืมว่าโรคพวกนี้ การเสื่อมสภาพของโรคต่างๆเนี่ยมันใช้เวลาเป็น 10-20 ปีกว่าจะเกิดโรคนะฮะถ้าเราเจอเบาหวานแสดงว่าเราเป็นละแต่ถ้าเราเจอ ว่าเรามีความเสี่ยงเป็นเบาหวานจากจอประสาทตาเราอาจจะไม่เป็นเบาหวานเพียงแต่ว่าเขาจะพยากรณ์ว่าคุณจะเป็นเบาหวานเราก็ต้องดูแลตั้งแต่ตอนนี้ว่าทำยังไงให้คุณไม่เป็นเบาหวานหรือว่าโรคหลอดเลือดแข็งณวันนี้จาก AI ผ่านจอประสาทตาเห็นหลอดเลือดแดงในตาเขาก็บอกว่าหลอดเลือดคุณเริ่มแข็งตัวนะ
ค่ะ
วันนี้คุณความดันยังปกติอยู่แต่อนาคตมาแน่เราก็สามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าหรือว่าเข้าโปรแกรมการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคต่างๆเหล่านั้น
อันนี้ฟังดูแล้วเป็นการวินิจฉัยที่ง่ายขึ้นแล้วก็
ใช่ครับ
เหมาะกับคนที่แบบไม่กล้า ตรวจเลือดหรือกลัวเข็มหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับเพราะว่าเป็นการถ่ายรูปจอประสาทตาไม่เจ็บแล้วใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแค่ 2-3 นาทีก็รู้เรื่องแล้วครับ
ใครที่เหมาะกับการที่จะมาใช้เทคโนโลยีแบบนี้คะคุณหมอคะ
ผมว่า ทุกคนเหมาะเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างเช่นโรคความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเนี่ย มันใช้เวลาสะสม 10 20 30 ปีถ้าเราไปสนใจสุขภาพตอนที่เราอายุ 60 อาจจะไม่ทัน นะครับถ้าเราอายุ 30 วันนี้เราเริ่มทำงานเริ่มหาเงินได้เราเริ่มมีครอบครัวนะฮะเราก็คงอยากอยู่กับครอบครัวเราไปนานๆเราก็ต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนที่เรายังแข็งแรงนะครับเราก็หาทางป้องกันเราเรียกว่าเวชศาสตร์เชิงป้องกันเพื่อไม่ให้เราเป็นโรคเหล่านั้นนะเพราะเป็นโรคเหล่านั้นเนี่ยอย่าลืมว่าล้มคนเดียวล้มทั้งบ้าน นะครับสำคัญมาก
อันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปสู่ การรักษาต่อไปที่ทันท่วงทีขึ้นใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับ เราก็อาจจะมีการแนะนำการดูแลสุขภาพด้วยว่าเราต้องทำยังไงเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดโรคเหล่านี้
คนที่อายุน้อยที่สุดที่พบตอนนี้ค่ะคุณหมอไม่ว่าจะเป็นโรคสโตรกหรือว่าโรคNCDs ต่างๆค่ะคุณหมอพบอายุน้อยที่สุดที่น่ากังวล
จากตัวเองเนี่ยผมเคยผ่าตัดบายพาสหัวใจเนี่ยคนอายุน้อยสุดคือ 26 นะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมรุ่นเองก็ตอนอายุ 40 เป็นหมอผมก็ทำบายพาสให้ไปนะครับผ่าตัดบายพาสตอนอายุ
ค่ะ
40 เพราะฉะนั้นผมว่าณปัจจุบันเนี่ย คนเป็นโรคโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเราก็ต้องตระหนักรู้แล้วก็ตระหนักระวังรักษาตั้งแต่อายุน้อยๆ
แล้วเทคโนโลยี MSC Joy นะคะเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมแบบไหนคะคุณหมอคะ
อันนี้เป็นเรื่องของสเต็มเซลล์
ค่ะ
นะฮะ MSC ก็คือ Mesenchymal Stem Cell หรือ Stem Cell ที่เพาะมาจากตัว สายสะดือเด็กนะครับ ปัจจุบัน ในตลาด ทั่วโลกเลยเนี่ย MSC มีชนิดเดียว ก็คือสามารถเอามารักษาได้ทุกโรคนะแต่เนื่องจากเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆมันพัฒนามาไกลมากแล้วเนี่ยก็มีห้องแลบบางแห่งเนี่ยซึ่งสามารถพัฒนา MSC เฉพาะโรคละ
ค่ะ
อย่างเช่น MSC Joint ก็คือ MSC ตัวเนี้ย ถูกพัฒนาหรือถูกเลี้ยงมาเพื่อสำหรับฉีด เรื่องของข้อเข่าเสื่อมโดยเฉพาะหรือว่า จอยต่างๆที่สามารถฉีดได้นะเรามีกระทั่ง MSC Joint
ค่ะ
MSC Osteoporosis หมายถึงว่า MSC อันนี้ถูกเลี้ยงมาเพื่อรักษากระดูกพรุน เอาไปฉีดอย่างอื่นก็ไม่ได้ผลเพราะมันถูกเลี้ยงมาให้เป็นเฉพาะโรคไปละ
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเรามี สเต็มเซลล์อีกตัวเราเรียกว่า iPSC ซึ่งเซลล์ตัวนี้เอามาฉีดเพื่อรักษาฟื้นฟูกล้ามเนื้อหัวใจตาย ทำให้หัวใจที่ หลังจากกล้ามเนื้อหัวใจตายบีบตัวน้อยลงกลับมามีเซลล์หัวใจเพิ่มขึ้นบีบตัวดีขึ้นรักษาโรคหัวใจล้มเหลวก็สามารถมี ทำได้แล้วในปัจจุบัน
อันนี้เรียกว่าเป็นนวัตกรรมในการรักษาหรือว่าฟื้นฟูใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอันนี้คือเมื่อวินิจฉัยแล้วเราก็ตรวจพบแล้วก็คือสามารถใช้นวัตกรรมนี้ในการฟื้นฟูได้เลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อา แล้วล่าสุดที่มีข่าวเรื่องของ iPSC ล่ะคะคุณหมอช่วยในการฟื้นฟูโรคหัวใจล้มเหลวอันนี้คือยังไงคะ
ครับ ก็คือจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยผมมีประสบการณ์เรื่องของเอาสเต็มเซลล์เนี่ยนะฮะประมาณ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จะใช้สเต็มเซลล์ตัวเองเนี่ยส่งไปที่อิสราเอลเพื่อเอามา ฉีดเข้าไปในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวระยะสุดท้ายซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ถ้าเราไม่รักษาเนี่ยภายใน6เดือนถึง1ปีส่วนใหญ่จะเสียชีวิตแล้วคนไข้กลุ่มนี้จะเป็นพวกติดเตียงแล้วก็คือมีการเหนื่อยหอบนอนราบไม่ได้หรือว่าเดินไปห้องน้ำก็เหนื่อยหัวใจบีบตัวเหลือ 10-20% แล้วก็เอาสเต็มเซลล์เข้ามาฉีดเข้าไปซึ่งตอนนั้น20กว่าปีที่แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า iPSC
ค่ะ
ซึ่ง iPSC นี่เป็นการเลี้ยงสเต็มเซลล์ โดยที่สเต็มเซลล์ตัวนี้ถูกเลี้ยงมาเพื่อกำหนดแล้วว่า จะไปเป็นกล้ามเนื้อหัวใจเป็นเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจโดยที่ iPSC เนี่ยจะต้องฉีดเข้าไปที่หัวใจโดยตรงไม่สามารถฉีดเข้าทาง IV หรือหลอดเลือดดำได้
ค่ะ
นะก็ต้องมีการผ่าตัดหรือว่าใช้สายสวนหัวใจเพื่อฉีดตัวนี้เข้าไปโดยตรงเข้าไปฟื้นฟูซึ่งกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ เป็นโรคหัวใจล้มเหลวระยะก่อนสุดท้ายหรือสุดท้ายเรียกว่า stage 3หรือ4นะฮะซึ่งพวกนี้จะมีภาวะความเป็นอยู่ไม่ดีคือบางคนนอนราบไม่ได้บางคนเดินไปห้องน้ำก็ไม่ไหวละคือกลุ่มนี้
อืม
สุดท้ายคนกลุ่มพวกนี้ยารักษามันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็ต้องรอผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เอาสามารถที่จะเทคโนโลยีนี้มารักษาเอามาฉีดเพื่อให้หัวใจที่มันแย่ๆบีบตัวน้อยๆเนี่ยกลับมาแข็งแรงบีบตัวได้ดีขึ้นก็สามารถไม่ต้องรอการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งเรากำลังจะเอาเข้ามา
อืมอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าไม่ต้องผ่าตัดถูกต้องไหมคะคุณหมอคะ
ต้องผ่าตัดเพียงแต่เป็นผ่าตัดเล็กเพราะว่าการเอาสเต็มเซลล์ฉีดเข้าไปเนี่ยจะต้องฉีดไปโดยตรงที่กล้ามเนื้อหัวใจก็คือต้องเปิดหน้าอกแล้วก็เห็นแต่ว่าเปิดแผลไม่ใหญ่แล้วก็
ต้องผ่าตัด ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฉีดไปตรงตำแหน่งที่กล้ามเนื้อหัวใจตาย นะครับ
ก็จะทำให้การรักษาหรือว่าการฟื้นฟูนี้คือเร็วขึ้น
ใช่ครับแล้วก็
แข็งแรงได้ง่ายขึ้น
สามารถที่จะลดเรื่องของโอกาสที่จะต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเพราะว่าการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจก็ไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็การได้รับหัวใจจากคนบริจาคก็ไม่ใช่ว่ามีทุกวัน
ค่ะ
นะครับคนไข้กลุ่มนี้ก็สามารถได้ประโยชน์จากตรงนี้ได้
แล้วมีข้อจำกัดไหมคะคุณหมอว่าแบบเหมาะกับคนกลุ่มไหนคนไข้กลุ่มไหนหรือว่า
ส่วนใหญ่ตัว iPSC เราจะใช้สำหรับคนกลุ่มซึ่งเป็นหัวใจล้มเหลวระยะสุดท้ายหรือว่าก่อนสุดท้ายนะฮะถ้ากดธรรมดาเราก็ยังไม่แนะนำให้ใช้อยู่
ค่ะ
นะครับ
แล้วอยากให้คุณหมอฝากถึงกลุ่มนักลงทุนหน่อยค่ะสำหรับใครที่สนใจโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพแล้วก็เทรนด์การรักษาใหม่ๆค่ะคุณหมอ
นะครับ สำหรับกลุ่มนักลงทุนผมคิดว่าเนื่องจากว่าเราจะมี concept เลยว่ารักษาโรคหัวใจใกล้บ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชิญชวนเพื่อมาเป็นพันธมิตรร่วมกันในการที่จะให้เครือข่ายสาขาไปมากมายแล้วก็อยู่ใกล้บ้านไม่จำเป็นต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่การรักษาหัวใจโดยที่เรามีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยในการตั้งแต่ดูแลเชิงรุกเชิงป้องกันแล้วก็รักษานะครับถ้ามีเครือข่ายเยอะๆเราก็จะสามารถที่ทำให้ concept รักษาโรคหัวใจใกล้บ้านของเราได้สำเร็จก็เชิญมาเป็นพันธมิตรได้ครับ
แล้วตอนนี้GENESENN ก็มี 11 สาขาแล้ว
ใช่ครับ
กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ในกรุงเทพก็มีอยู่4แห่งนะครับตั้งแต่ที่ไตรยานะครับที่เอกมัยที่ลาดพร้าวที่นวมินทร์นะครับทางต่างจังหวัดก็มีที่กระบี่ที่ภูเก็ต2แห่ง
ค่ะ
นะครับมีที่อุดรที่เชียงรายแล้วก็ที่เขาใหญ่
ค่ะคุณหมอฝากทิ้งท้ายหน่อยสำหรับคนที่อยากจะหันมาดูแลสุขภาพให้ ป้องกันดีกว่าการรักษาค่ะคุณหมอ
ก็คือ ด้วยความที่ว่าตัวเองดูแลสุขภาพ เป็นเชิงรับมาตลอดชีวิตนะครับ30 กว่าปีณวันนี้ผมคิดว่าเราต้องเป็นเชิงรุกก็คือเราต้องดูแลป้องกันแล้วการป้องกันในนี้ต้องป้องกันแต่เนิ่นๆไม่สามารถป้องกันตอนที่คุณเป็นโรคได้ถ้าเกิดว่าป้องกันวันนี้นะฮะผมถือว่า ประหยัดกว่าถูกกว่าแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าที่จะรอให้เป็นในอนาคต